นี่กกตก็เปิดเตรียมเปิดลงทะเบียนนะครับหน้าเลือกตั้งหลวงเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตราชอาณาจักรยี่สิบธันวาคมถึงห้ามกราคมนี้นะครับและกำหนดวันออกเสียงประชามติวันเดียวกันก็คือวันที่แปดกุมภาพันธ์ครับ โดยภายหลังพระกิจกายุบสภาผู้แทนราษฎรนะครับสองพันห้าร้อยสิบแปดประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมากกตนะครับได้กำหนดวันอาทิตย์ที่แปดกุมภาพันธ์หกเก้านะครับแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเป็นวันเลือกตั้งสสอย่างเป็นทางการนะครับกกตเปิดรับสมัครนะครับคนที่จะลงสสเนี่ยนี่แขมาแล้วนะครับยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับส่วนการรับสมัครแบบบัญชีรายชื่อนะครับรวมถึงการแจ้งรายชื่อบุคคลที่พรรคการเมืองเสนอเป็นนายกเนี่ยก็หลังจากนั้นวันหนึ่งคือยี่สิบแปดถึงสามสิบธันวาคมนะครับแล้วก็สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับตามเวลาที่กำหนดสำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยที่ไม่สามารถจะไปใช้สิทธิ์ในวันที่แปดได้น้องยิงออม
อืมก็สามารถที่จะลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้ากันได้ในวันอาทิตย์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะโดยต้องยื่นคำขอระหว่างวันที่ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปจนถึงห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้ายื่นผ่านนายทะเบียนไปรษณีย์หรือว่าระบบอินเทอร์เน็ตก็ได้
ก็ อืม
ในขณะเดียวกันกกตก็อยู่ระหว่างการประกาศจัดระเบียบให้มีการออกเสียงประชามติในวันเดียวกับการเลือกตั้งทั่วไปพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั่นเองพี่เบาเกลียง
อืมนะครับนะอ่ะ
เออ